Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับ วันนี้จะมานำเสนอ Daihatsu Hijet S200P ครับ เป็นโฉมไฟเหยี่ยวครับ จดทะเบียนปี 2555 ครับ เป็นรถกระบะบรรทุกนะครับ เครื่องยนต์เป็น 660 cc เทอร์โบครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีด ท่ออินเตอร์ ท่อไอเสีย เป็นสแตนเลสทั้งเส้นครับ เครื่องเสียงพร้อมจอ ล้อ BBS แท้ครับ ขอบ 13 รถคันนี้สวยนะครับ พร้อมซิ่งใช้งาน เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างสมบูรณ์ ทะเบียนถูกต้องครับ โอนขนส่งได้เลยครับคันนี้ ผู้ขายลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 215,000 บาทครับ เข้าไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดของผู้ขายเบอร์ติดต่ออะไรผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงสนใจลองกดเข้าไปดูครับผม ติดต่อผู้ขายโดยตรง สภาพค่อนข้างใหม่นะครับคันนี้สีสวยใช้ได้ครับ เหมาะกับการใช้งาน ภายในสะอาดสะอ้านครับผม ยังไงสนใจลองติดต่อผู้ขายไปดูครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ รถใหม่ๆเข้ามาจะได้ไม่พลาดครับผม ขอบคุณครับ